โรเบิร์ต พิกตันเป็นหนึ่งในฆาตกรต่อเนื่องที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์ของแคนาดา ในช่วงระยะเวลา 6 ปี เขาถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของ49 คน และนำศพไปให้หมูและยังขายเนื้อหมูที่อาจมีการเกี่ยวข้องกับกรณีนี้อีกด้วย การกระทำของเขาทำให้คนรู้สึกขนลุก และหลายคนจึงเกิดความกลัวและไม่ชอบเนื้อหมู เขาชื่อเซโรเบิร์ต พิกตัน ตำรวจในเมืองแวนคูเวอร์ ประเทศแคนาดา พบศพผู้หญิง33 รายที่ฟาร์มหมู หลังจากที่คดีนี้เปิดเผยขึ้นทำให้ทั่วทั้งแคนาดาตกตะลึง เมื่อรายละเอียดของคดีถูกเปิดเผย ผู้คนเริ่มเข้าใจพฤติกรรมผิดปกติของปีศาจฟาร์มหมู เขาไม่เพียงแต่ให้อาหารเหยื่อแก่หมูเท่านั้น แต่ยังขายเนื้อหมูที่อาจมีการเกี่ยวข้องกับเหยื่อไปยังตลาด ซึ่งหมายความว่าชาวแวนคูเวอร์หลายคน อาจจะได้บริโภคเนื้อที่ไม่เหมาะสมไปโดยไม่รู้ตัว ข่าวนี้ทำให้ประชาชนแคนาดารู้สึกโกรธและตกใจ ราคาหมูตกต่ำอย่างรวดเร็ว และห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลก็เต็มไปด้วยผู้คนที่มาขอรับการรักษา ในช่วงทศวรรษ1980แวนคูเวอร์ประเทศแคนาดาเป็นสถานที่ที่วุ่นวาย มีการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นบ่อยครั้ง มีเคสโคมแดงแพร่หลาย และยังมีการค้ายาเสพติดอย่างผิดกฎหมาย สภาพแวดล้อมเช่นนี้สร้างพื้นฐานให้เกิดอาชญากรรม ทำให้ปัญหาความมั่นคงในสังคมรุนแรงขึ้น ในปี1983หญิงสาววัย 23 ปี ชื่อบลิกา หายตัวไปบลิกาเป็นช่างเทคนิคในเขตโคมแดงและไม่มีที่อยู่อาศัยที่แน่นอนในตอนแรกไหมและไม่มีที่อยู่อาศัยที่แน่นอน แต่ในไม่มีใครให้ความสนใจกับเรื่องนี้มากนัก แต่เมื่อเธอไม่มาทำงานเป็นเวลา1 สัปดาห์ นายจ้างจึงตัดสินใจแจ้งตำรวจ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับรายงานก็เริ่มการสอบสวนทันที แต่เนื่องจากหลักฐานมีน้อยและเทคโนโลยีในขณะนั้นยังไม่พัฒนาสมบูรณ์ การสืบสวนจึงไม่ได้ผล ซึ่งทำให้คดีนี้ถูกเก็บไว้ สิ่งที่ตำรวจไม่คาดคิดก็คือ หลังจากนั้นมีการแจ้งการหายตัวไปเพิ่มขึ้นเรื่อยรวมถึงผู้หญิงวัย23ปีชื่อเชลลีและวัย33ปีชื่อออลบัตที่หายตัวไปตามลำดับ เมื่อจำนวนผู้หายตัวเพิ่มขึ้น ความรุนแรงของคดีเริ่มดึงดูดความสนใจจากผู้คน 1992 เดือนมิถุนายนคาเทอรีนวัย39ปี หายตัวไป จนกระทั่งปี1998ตำรวจท้องถิ่นได้ค้นพบรายชื่อผู้หญิงที่หายไปมากถึง 40 คน ขณะที่ทำการสำรวจรายชื่อผู้หญิงที่สูญหาย เนื่องจากมีแรงกดดันจากผู้บังคับบัญชาตำรวจจึงจัดตั้งทีมสอบสวนพิเศษ เพื่อสอบสวนคดีเหล่านี้ แต่การดำเนินการสอบสวนกลับเต็มไปด้วยความยากลำบาก ผู้สูญหายไม่เพียงแต่มีจำนวนมาก แต่หลายคนเป็นช่างเทคนิค ในเขตโคมแดงที่ไม่มีที่อยู่แน่นอน แทบไม่มีเพื่อนเลย ข้อมูลที่มีอยู่จึงน้อยมากเพื่อจำกัดขอบเขตการสอบสวน ตำรวจตัดสินใจเริ่มสอบสวนจากผู้สูญหาย ในปี 1995 และเลือกที่จะมองข้ามคดีที่เกิดขึ้นก่อนปี 1995 หลังจากนั้นตำรวจได้ประกาศว่าช่างเทคนิคเหล่านี้อาจพบโอกาสทำเงินที่อื่น และจึงไม่รับผิดชอบในการสอบสวนอีกต่อไป ข่าวนี้ได้ก่อให้เกิดการท้วงจากประชาชนในท้องถิ่นที่ตั้งคำถามถึงท่าทีของตำรวจ เมื่อเผชิญกับกระแสสังคมที่รุนแรงขึ้น ตำรวจจึงต้องเริ่มสอบสวนใหม่ และประกาศรางวัลน้ำวันนักจับแต่ผลลัพธ์กลับสนหากับจำกัด ผู้สูญหายยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ความซับซ้อนของคดีทำให้ตำรวจกดดันมาก ยิขึ้น ถึงปลายปี 1998 การสอบสวน finally มีความก้าวหน้า ตำรวจได้รับโทรศัพท์แจ้งเหตุจากพยานชื่อเบียน เขาเห็นข่าวการเข็นใช้ทุนปีกมุสีเท้าตึมสัวไปของผู้หญิงในหนังสือพิมพ์และนึกถึงเจ้านายของเขาโรเบิร์ตพิกตันโรเบิร์ตดำเนินธุรกิจโรงงานรีไซเคิลในแวนคูเวอร์ และบีนทำงานที่นั่น แต่ต้องไปที่ฟาร์มเลี้ยงหมูของโรเบิร์ตเพื่อรับเงินเดือน บินมีความประทับใจอย่างมากเกี่ยวกับฟาร์มหมู เขากล่าวว่า หมูที่นั่นไม่เหมือนที่อื่นชอบโจมตีคนทุกครั้ง ที่เขาไปรับเงินหมู จะมองเขาเหมือนเป็นศัตรูและไล่กัดเขา นอกจากนี้บีนยังสังเกตเห็นรถบัสที่ถูกปรับแต่งของโรเบิร์ตที่มีหน้าต่างทึบแสง และภายในมักมีกลิ่นเลือดตลอดจนพบกระเป๋าสตางค์และบัตรประชาชนของผู้หญิงจำนวนมาก ในรถของโรเลบีทหลังจากรับรายงานตำรวจจึงเริ่มการสอบสวนโรเบิร์ตอย่างรวดเร็ว ในระหว่างการสอบสวนพบว่าโรเบิร์ตเป็นลูกค้าประจำของเขตโคมแดง และมักไปเยือนเขตโคมแดงตะวันออกของแวนคูเวอร์ โดยผู้สูญหายส่วนใหญ่เป็นช่างเทคนิคในเขตโคมแดง การค้นพบนี้ ทำให้ตำรวจตระหนักถึงความเชื่อมโยงที่เป็นไปได้ระหว่างคดีต่างๆ ในเดือนมีนาคม2002ตำรวจได้บุกเข้าฟาร์มหมูของโรเบิร์ต โดยอ้างว่ามีการซุกซ่อนอาวุธปืนอย่างผิดกฎหมายในระหว่างการค้นหาตำพบชิ้นส่วนของร่างกายที่น่าสงสัยให้พวกเขาตระหนักว่าคดีของโรเบิร์ตนั้นร้ายแรงกว่าที่คิด ด้วยการค้นหาอย่างละเอียดและขนาดใหญ่ เจ้าหน้าที่ได้พบรถบ้านในลานฟาร์ม ซึ่งในตู้เย็นมีถังพลาสติกสองใบที่บรรจุสารที่น่าสงสัย จากนั้นตำรวจได้ทำการขุดค้นอย่างกว้างขวางในฟาร์ม และพบซากศพจำนวนมากผ่านการตรวจ DNA และฟันตำรวจสามารถยืนยันตัวตนของศพเหล่านี้ได้ ซึ่งตรงกับรายชื่อในรายชื่อผู้สูญหาย นอกจากนี้ยังพบตัวอย่าง DNA ที่เกี่ยวข้องบนปืนพกขนาดเล็กของโรเบิร์ตทำให้มีหลักฐานแน่นหนาโรเบิร์ตเอจึงถูกจับกุมทันที ข่าวนี้สร้างความตกตะลึงให้กับหลายคน เพราะไม่มีใครสามารถจินตนาการได้ว่าเขามีจิตใจอย่างไร ถึงสามารถเกี่ยวข้องกับคดี การหายตัวไปมากมายเช่นนี้ สิ่งที่ยอมรับไม่ได้มากยิ่งขึ้น คือผู้อำนวยการกรมสุขภาพของแวนคูเวอร์ได้แถลงว่า เนื้อหมูบางส่วนอาจมีการปนเปื้อน และอาจมีส่วนผสมอื่น เนื่องจากหมูในฟาร์มของโรเบิร์ตส่วนใหญ่กินอาหารที่มาจากเนื้อหมูจึงกลายเป็นหัวข้อต้องห้ามในแวนคูเวอร์ อย่างรวดเร็ว ก่อให้เกิดความตื่นตระหนกและความโกรธในหมู่ประชาชน จากถูกจับกุมโรเบิร์ตในระหว่างการสอบสวนแสดงอาการสงบ และยืนยันว่าตนบริสุทธิ์ โดยอ้างว่าผู้ที่หายตัวไปไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาเลย เขายังจ้างทนายความมาช่วยปกป้องตน โดยอ้างว่าชิ้นส่วนที่พบในฟาร์มไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าโรเบิร์ตเป็นฆาตกร แต่ตำรวจก็ได้พบพยานสองคนอย่างรวดเร็ว พยานคนแรกคือช่างเทคนิคชื่ออลิสัน ผู้ซึ่งมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับโรเบิร์ตคืนหนึ่ง อลิสันเห็นไฟในรถบ้านส่องสว่างออกมาด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาจึงเข้าไปดูและรู้สึกตกใจสุดขีด เขาเห็นศพที่ถูกแขวนอยู่จึงรีบหนีออกจากที่เกิดเหตุ ตั้งแต่นั้นมา เขาก็ไม่เคยติดต่อโรเบิร์ตอีกเลย เนื่องจากลักษณะงานของเขาอลิสันจึงไม่เลือกที่จะโทรแจ้งตำรวจ แต่หลังจากที่คดีโรเบิร์ตอาจจะเกิดขึ้นเขารู้สึกหวาดกลัวอย่างมาก และคิดว่าถ้าสถานการณ์แตกต่างไปเขาอาจกลายเป็นเหยื่อคนถัดไปก็เป็นได้ พยานคนที่สองคือเทเลอร์เพื่อนของโรเบิร์ตและเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด เขามักจะล่อสาววัยรุ่นมาที่บ้านของโรเบิร์ต แต่หลังจากนั้นหลานสาวเหล่านั้นก็หายตัวไปอย่างลึกลับ ตำรวจยังมีหลักฐานจากคำให้การของนักโทษคนหนึ่ง ซึ่งเป็นตำรวจสายลับที่ถูกส่งเข้าไป เพื่อสืบข้อมูลเกี่ยวกับโรเบิร์ต เขาอยู่ในคุกกับโรเบิร์ตและถูกบังคับให้ฟังคำสารภาพของโรเบิร์ตซึ่งเขาเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับการกระทำผิดของเขา รวมถึงเป้าหมายในการฆ่าคนถึง50คน โดยตอนนี้เหลือเพียงคนเดียว เท่านั้นที่เขาต้องการทำให้สำเร็จคำพูดและพฤติกรรมของโรเบิร์ตถูกบันทึกไว้ อย่างแน่นหนาและกลายเป็นหลักฐานสำคัญในการสอบสวนของตำรวจ ต่อไป ในวันที่ 22 กันยายนแห่ง4ศาลในแวนคูเวอร์ได้เปิดการพิจารณาคดี ซึ่งการพิจารณาดำเนินต่อเนื่องเป็นเวลา 3 ปีสุดท้าย ในวันที่ 11 ธันวาคม 2007 โรเบิร์ตถูกตัดสินให้รับโทษจำคุกตลอดชีวิต โดยไม่สามารถได้รับการปล่อยตัวเป็นเวลา 45 ปี หลังจากนั้นเขาถูกคุมขังในเรือนจำเรื่อยมาจนกระทั่ง ในวันที่ 31 พฤษภาคม 2004 สื่อของแคนาดาได้รายงานว่าโรเบิร์ตวัย 14 ปี ถูกโจมตีโดยนักโทษคนหนึ่งในเรือนจำและที่สุดเสียชีวิตจากบาดแผลที่เกิดขึ้น